กราบสวัสดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดจุทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็มาพบกับสองบ่าวบ้านงิ้วคือเก่าเด้อพี่น้องหลังจากบ่ได้ถ่ายคลิปหลายมื้อพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแหน่เนาะทุกคนเนาะเลิกงานดึกแหน่เด้อพี่น้องเฮ็ดโอแหน่ทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังทุกคนเนาะ ช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้ไปตกปลาทุกคนโดนแล้วบ่ได้ออกไปตกปลาพี่น้องหากินหายากเนาะ โอ้เย็นปวดเลย บ่ได้ออกมากินหายากโดนแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ด เมนูกินแลงพี่น้องอ๋อเห็ดทุกคน ซื้อเห็ดมาจากตลาดทุกคนเนาะ กำลังเลิกงานมาพี่น้องกำลังอาบน้ำแล้วก็เลยสิมาเฮ็ดเมนูอ๋อเห็ดกินแลงพี่น้อง นี่ทุกคนเห็ดเฟืองเนาะอันนี้พริก ข้างหม้อแล้วพี่น้องเด้ใส่บักขามหน่อยนึงเนาะเพื่อความสมทุกคน อันนี้กำลังสิตำแจ่วพี่น้องตำแจ่วใส่หน่อยนึงทุกคน ฝงใส่หน้าทุกคนเอ้ย แซ่บเด้ทุกคนเอ้ย อันนั้นฟงใส่หน้าเนาะ ตำบักพริกฟงใส่หน้าพี่น้อง ตึงเกินพี่น้อง แซ่บเด้ทุกคนเอ้ย ใส่หลายพี่น้องใส่ได้หนึ่งพอแล้วเนาะใส่สองสามหน่อยทุกคน ใส่หลายอย่ามันเผ็ดพี่ทุกคน อ๋อเห็ดพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวขออนุญาตปรุงนะทุกคนเนาะ ตอนนี้ก็ หม้อฝนพี่น้องท้าเห็ดใส่ทุกคน เห็ด โอ้พี่น้องเอ้ยนึกว่าจะล้างหน้าทุกคน ตำพริกใส่พี่น้อง พริกฟงถือแก้ม ถือตาโอ้โคตรแซ่บพี่น้อง ตึงเกินเนาะตำบักพริกหน้าบักพริกกระเด็นใส่ฟงใส่ตาทุกคนฟงใส่หน้าเนาะ ยังแสบอยู่พี่น้องล้างยังแสบอยู่ อาทิตย์หยุดบางแดดบ่ได้ออกไปไสพี่น้อง ปัจจุบันนี้ผมเนาะเจ็บหัวแน่ทุกคนได้บ่ได้ไปออกไปถ่าย พี่น้องวันอาทิตย์ที่แล้ว หมูย่างปลาพี่น้องเจียวย่างปลากินใน ของเก่าพี่น้องอยู่ห้องส่งน้ำก็เลยบ่ได้ออกไปพี่น้องโทรมาหาเมื่อยแน่พี่น้อง ก็เลยนอนบ่ได้ไปทุกคนเนาะ เมื่อยพี่น้อง บ่ได้ออกไป โทรมาสองเทื่อก็บ่ได้ออกไปพี่น้องเนาะ เทื่อวันหยุดนี่วันที่ 5 สิออกไปพี่น้อง ไปย่างปลาทุกคนเนาะ สิเอาเบ็ดไปสิดพี่น้องอยู่คลองตรงนั้น ไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเด้อทุกคน ให้เขาเบิ่งกันอย่าลืมกดติดตามให้เด้อพี่น้องเอ้ย อย่าลืมเบิ่งคลิปให้แหน่เนาะ ก็เป็นกำลังใจให้บ่าวบ้านงิ้วเด้อทุกคน วันนี้ก็สิเลิกเดิกแหน่ บ่ได้ถ่ายทุกคนเนาะ เฮ็ดงานเดิกแหน่พี่น้อง เฮ็ดโอเฮ็ดหยังเดิก อันนี้ก็ใส่ผักกะแยงนำทุกคนเนาะ ผักกะแยงฝากมาแต่บ้านพี่น้อง ฝากมาแต่ลาว แม่ฝากมาให้ ตอนของมาฮอดบ่ได้ถ่ายพี่น้องเอ้ย เสียดาย แบตเบิด บางมื้อก็ถ่ายอยู่พี่น้อง แต่บ่ได้เอาลงเนาะ มันบ่ได้ยินเสียงทุกคน โทรศัพท์จะเป็นหยังถ่าย บ่ค่อยได้ยินเสียงเว้าพี่น้อง ตอนนี้ก็หม้อฝนแล้วทุกคน ถ่ายเห็ดสุกสิเอาผักกะแยงใส่เนาะ นี่ทุกคน หม้อฝนแล้วพี่น้อง คือจั่งใส่น้ำหน่อยเดียวอยู่ทุกคน คือน้ำหลายแท้ นี่ก็ผักกะแยงพี่น้อง ฝากมาแต่ลาว ผักกะแยง ย่างปลาเนาะ เออ แซ่บเนาะ ว่ายังแล้ว ว่ายังบ่แล้วอยู่ทุกคน เสียดายบ่ได้ไปวันอาทิตย์ที่แล้วทุกคน โอ้ เจ็บหัวแฮงเลยบ่ได้ไปพี่น้อง อย่าลืมกันเด้อทุกคนเนาะ ให้มาติดตามกันนะ ฝากเบิ่งคลิปแหน่พี่น้อง ปีใหม่นี่ก็หยุดทุกคน 5 มื้อเนาะ สิถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง ว่าสิไปไสมาไส ว่าสิไปไสไปเนาะ บางเทื่อไปหาปลาสิเบ็ดเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็หยุดอีกทุกคน วันที่ 5 เนาะ น่าจะหยุด ไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ไปตกปลาลองเบิ่งพี่น้อง เห็นเขาเจ้าได้มีโตใหญ่ๆ มีโตยกยอพี่น้อง เห็นอ้ายเพิ่นยกยอได้โตใหญ่ทุกคน ปลาคลองส่งน้ำเนาะ ตอนนี้ก็จะเอาผักกะแยงใส่ทุกคน เพื่อเพิ่มความหอมเนาะ บางหนึ่งก็ซีมเบิ่งพี่น้อง ซีมเบิ่ง รอบหนึ่งจั่งเข้ม รอบสองจั่งบ่เข้ม คือจางเข้มๆ อยู่พี่น้องเอ้ย ปรุงไปปรุงมาเข้มบ่จักดอกทุกคน ผักกะแยงใส่ กลิ่นขึ้นเลยพี่น้องเอ้ย นี่ ใส่ลงไป ผักกะแยง หอมแฮงอีหลีทุกคนเอ้ย เดี๋ยวจะถามรอหาแฟนมาพี่น้อง แทนกินเขาทุกคนเนาะ เพื่อที่ตำบักแตงไปเนาะตำบักแตงเนี่ย ตำบักแตงตำบักแตงเนี่ยทุกคน ตำบักแตงกินกับแกงเห็ดอ๋อเห็ดพี่น้อง ตำบักแตงกินกับอ๋อเห็ด เดี๋ยวทุกคน หน้าตาคือประมาณนี้พี่น้องเนาะ ไปเนาะ ถ้าแฟนมาก็ทุกคนรอแฟนมาจากทำงานที่กินข้าวพี่น้อง ถ้าเมีย สวัสดีพี่น้องมาต่อจากคลิปเมื่อวานนี้ทุกคนเมื่อวานนี้ไปถ่ายต่อพี่น้อง เนื่องจากบ่สบายพี่น้องวันนี้โอ้วันนี้ที่มากินบุญพี่น้อง เดี๋ยวใจเบิ่งทุกคนบุญเฮ็ดเองพี่น้อง นี่ทุกคน บุญเฮ็ดเองเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดไว้แต่เว้นพี่น้อง อันนี้เฮ็ดเต็มแผ่นพระตาทุกคนนี่ปาดกินแน่เด้อพี่น้องปาดแบ่งให้เขาเจ้าแน่เนาะ ไปซิมาทีมให้เบิ่งพี่น้องซิให้เบิ่ง อื้อหือ หวานทุกคน ซื้อมาแต่บิ๊กซีทุกคน บุญเนาะ เป็นถุงขาวๆเลยเนาะ เป็นถุงแบบใหญ่เบิ่งคน
อีหนอกเพลงอย่างนี้อย่างนี้
เห็นทุกคน ถุงบุญเนาะ ซองหนึ่ง60 บาทพี่น้องเฮ็ดใส่กะทิทุกคนแถมตาลน้ำมันหวานเลยทุกคน เอ้ยไปซื้อ
ปลาหมึก
มาจะไปซื้อ
มาบอง
เดี๋ยวไปซื้อกับบุญกันทุกคนเนาะ ซื้อบุญมาตำกินเนาะ บุญทุกคน
แซ่บ
ดี เฮ็ดเต็มแผ่นพระตาเลยพี่น้องปาดแน่ กินตามกับบุญทุกคน พอดีเห็นผักทุกคน แล้วคือบุญกันพี่น้อง ทุกคนเอ้ยไปซื้ออะไรก็มีทุกคนเนาะ ไปซื้อปุ่นก็มีพี่น้องที่ แม่ค้าเราหายมาพี่น้องมี เราหายมาซื้อทุกคน ใจดีแห่งขนาดนะขอบใจได้เด้อนะพี่น้องเนาะปานคากลายทุกคน ให้มีมาพี่น้อง หลายเหลือเกิน ให้หลายโพดพี่น้อง
ตอนเลิกกินแหละ
กระบอกกาเอาฮะ
กินบอลหอย
ให้หลายโพดกับมาหาหนาพี่น้อง ให้หลายเกินทุกคน ไม่ได้กินกับปุ่นใช่พี่น้องอด พี่ว่ามีกินบ่ กับผัก
ลูกบ่าวบ่ล้างถ้วย ลูกบ่าวมาบ่ล้างถ้วย โอ้ เอาไว้ถุงผักตู้เนี่ยค่ะ ถุงผัก ตู้ถุงผัก นี่ถุงผักนี่ ใช่ปะ
มันจะช่วยกินกับผัก จะช่วยกินกับหมี่ก็ได้
กิน
จะกินยังกินทุกคนยามแลงเนาะ
โอ้ ไข่ มันที่กล่อง ที่พี่น้องซื้อมาให้พอดี
มื้ออื่นก็หยุดพี่น้องเนาะ วันที่ 5 วันก่อนก็ คลิปนี้ก็แต่หวานพี่น้องเอ้ย หวานถ่ายต่อถ่ายทำเพื่อนเมาหัว
คือไปบ่
เอาพี่น้อง คลิปนี้ก็สิประมาณนี้ทุกคนเนาะ แต่หวานอยู่พี่น้อง ขอจบเพียงเท่านี้ซะทุกคนเนาะ ตั้งแต่มื้ออื่นบ่ได้ไปไส สิไปตกปลาพี่น้อง สิไปสิเบ็ดทุกคนเบิ่งเนาะ ในคลองไกลพี่น้อง ในคลองสนามปลานิลพี่น้อง เห็นเขาเจ้าสิดปลานิลเริ่มกินแล้วทุกคน ทุกคน พ้อกันคลิปหน้าเนาะ ใครมักใครเข้ามาเบิ่งก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยเด้อทุกคนเนาะ เป็นกำลังใจให้บ่าวบ้านงิ้วพี่น้องเนาะ บ่ได้ลงคลิปก็หลายมื้อแล้วพี่น้อง ไปทุกคน พ้อกันคลิปหน้า บ๊ายบาย